สอบถามครับ ลองเปิดการวิเคราะห์วิดีโอที่ลงในช่องพบว่ามีอัตราส่วนผู้ชมที่เป็นของผู้ติดตามเยอะ แต่ในส่วนสำหรับคุณหรือว่า for you หรือว่า FYP นะคะ มันน้อยมาก แบบนี้โดนลดการมองเห็นใช่ไหมครับ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่หลายคนถามกันมาเยอะ อยากให้ลืมคำว่าลดการมองเห็นไปเลยนะคะ ลดการมองเห็นเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงๆ ก็คือคนคนนั้นนะใช้ TikTok ผิดวัตถุประสงค์หรือว่าทำผิดแนวทางปฏิบัติชุมชน TikTok นะคะ สาเหตุส่วนใหญ่เลยบุหลันเชื่อว่า 99.9% เนี่ย การที่หลายคนโพสต์คลิปแล้ว มันไม่ปัง TikTok ไม่ดันขึ้นหน้าสำหรับคุณเนี่ยก็เพราะว่าคอนเทนต์ไม่น่าสนใจ หรือว่าเราทำเนื้อหาคลิปวิดีโอได้ไม่น่าสนใจ แต่ว่าอย่าหมดหวังนะ เวลาที่เรารู้สึกว่าโพสต์คลิปไปแล้วเนี่ย ยอดวิวมันน้อยหรือว่า engagement น้อยมียอดแชร์น้อย คอมเมนต์น้อย ยอดใจน้อย TikTok ไม่ดันขึ้นหน้าฟีด อยากให้เรามองดูตัวเองว่า เอ๊ะแบบนี้นี่เราทำผิดตรงไหนนะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวลองหาไอเดียทำคลิปให้มันน่าสนใจดูซิเดี๋ยวเราลองไปหาไอเดียจากของคนอื่นดูซิเดี๋ยวเราเปิดที่หน้า Discover หรือปุ่มค้นพบบน TikTok ดูซิว่าเขามีกระแสมี challenge อะไรเล่นกัน ไหนลองไปเล่นกับเขา ลองเอากระแส ลองเอา challenge ลองไปร่วมเล่น hashtag บนหน้า Discover หรือว่าบนปุ่มค้นพบกับคนอื่นเขาดูซิลองไปหาไอเดียจากตรงนั้นดู แล้วก็มาลองทำคลิปให้มันน่าสนใจดู เวลาที่เรารู้สึกว่ายอดวิวของเราน้อยค่ะ ให้เราลองดูไอเดียเจ๋งๆของคนอื่นใน TikTok ซึ่งมีมหาศาลมีเหลือเฟือมากๆใน TikTok มีไอเดียเจ๋งๆมากๆหลันอยากจะให้เราโฟกัสที่การดูตัวอย่างที่เจ๋งๆใน TikTok แล้วก็เอาคลิปของคนอื่นนะคะมาเป็นแนวทางในการพัฒนาการทำคลิปวิดีโอของเราจะดีกว่านะคะไม่ต้องกังวล ไม่ต้องท้อแท้ โพสต์มันไปเรื่อยๆ ทำมันไปต่อเนื่อง อะไรก็ตามที่คุณทำมันต่อเนื่อง และไม่ย่อท้อไม่หยุดหย่อน เดี๋ยวคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีงามที่เกิดขึ้นจากตัวคุณเองนะคะ บุหลันเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ